สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับไอ้เจ้าตัวรถ ผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปในห้างแล้วทีนี้มันร้อนมากเลยนะครับแอร์เนี่ยทำงานนะครับ แต่ว่าร้อนมากเลยเกจความร้อนเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก80-90เลยนะครับผมก็เลยเปิดฝากระโปรงดูหน้าเครื่องปรากฏว่าพัดลมไม่หมุนตัวหนึ่งนะครับพัดลมหน้าเครื่องไม่หมุนตัวหนึ่งก็เลยวิ่งเข้าอู่นะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ นี่ครับในรถมันมีพัดลมอยู่2ตัวครับโอ้ฝั่งโน้นนะ หมุนเร็วอยู่นะครับแต่ฝั่งนี้มันหมุนช้าๆแล้วนะครับหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวต้องรื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของพัดลมใหม่นะครับอันนี้ก็คือวิ่งเข้าอู่พอดีวันนี้มาที่ระยองด้วย ครับเดี๋ยวเปลี่ยนพัดลมแป๊บหนึ่งครับผม นี่นะครับตอนนี้พี่เขาถอด หม้อน้ำไม่ใช่ครับพัดลมหม้อน้ำออกไปแล้วนะครับ1ตัวครับเพื่อจะไป เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับนะ ก็ต้องรื้อพวก กันชนด้านหน้าออกนะครับโครงเหล็กด้านหน้าออกแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่มีเครื่องมือครับเพราะวันนี้ผมมาที่ระยองครับเมื่อพรุ่งนี้จะไปวิ่งนั่นเอง นะครับก็เลยเข้าอู่ให้พี่เขาแก้ไขให้ครับผมรอสักครู่ครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเปลี่ยนเจ้าตัวมอเตอร์พัดลมนะครับของตัว แอร์หน้าเครื่องมาแล้วนะครับเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้เย็นเย็นแบบเย็นฉ่ำเลยนะครับเนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะครับผมลืมถ่ายตอนที่พี่เขาประกอบไว้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันแบตหมดพอดีนะครับเนี่ยตอนนี้เย็นฉ่ำเลยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย มันมีตัวถูกกับตัวแพงนะตัวที่เป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับผมเลือกใช้อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 รวม ค่าแรงแล้วอะไรเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วเย็นฉ่ำเลยนะครับไม่ว่ารถจะติดไม่ติดคราวนี้มาเลยนะครับยังไงก็โอเคแล้ว นะครับยังไงก็ไม่ร้อนแล้วนะครับนี่เห็นไหม พอดีวันนี้ผมมาระยองเนาะผมก็ไม่มีเครื่องมือในการเปลี่ยนจริงๆอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนยากนะครับแค่มีไขควงกับตัว T เบอร์ 10เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับเราก็ไปซื้อไอ้ชุดมอเตอร์เนี่ยมาเปลี่ยน นะครับแต่ด้วยความที่ออกมาต่างจังหวัดนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะครับใช้บริการพี่ๆเขาหน่อยนะครับร้านเมื่อกี้เขาเปลี่ยนดีมากเลยนะครับอยู่ที่ระยองนะครับผมก็ลืมจดชื่อร้านพี่เขาไว้แต่ว่าเป็นร้านหนึ่งที่ โอเคนะครับทำเนี้ยบมากแล้วก็เร็วมาก โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 2,500 นะครับมีตั้งแต่ 1,800 ขึ้นไปถึง 2,500 นะครับ ในกรณีที่เราขับรถติดๆเนี่ยแล้วแอร์มันเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับหรือพัดลมมันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเนี่ยเราเปิดดูเลยนะครับพอดีผมมีไอ้เจ้าตัวเกจความร้อนเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนผิดปกตินะครับผมก็เลยไปดูหน้าเครื่องเปิดฝากระโปรงดูชัดเลยครับพัดลมพังไป1ตัวนะครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับผมนี่คือวิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็วิธีการเช็คนะครับว่าทำไมแอร์มันถึงไม่เย็น นะครับ คือถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยพัดลมมันทำงานตัวเดียวมันทำงานหนักแน่ครับ ถ้าวิ่งไกลๆเนี่ยก็มันก็ระบายความร้อนโดยการวิ่งเนาะถ้ารถติดๆเนี่ยก็อันตรายนิดนึงนะครับ ถ้าเครื่องมันร้อนเกินไปเนี่ยเครื่องอาจจะเกิดความร้อนแล้วก็ฮีทได้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ติดตามปริญญาพาลุยไว้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรเด็ดๆแบบนี้ผมก็จะเอามาให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ